คุณพอใจแล้วหรือยัง ที่คุณทำให้ คนที่เขารักคุณ และอยู่ข้างๆคุณ ต้องเสียใจ คุณลองย้อนกลับไป ดูคนข้างหลังคุณบ้าง ว่าเขามีความรู้สึกยังไง ที่คุณทำไม่ถูกต้อง บางทีเขาอาจจะแอบน้อยใจ แต่เขาไม่กล้าจะบอกคุณก็เป็นไปได้ เราทุกคนต้องย้อนกลับไปดูคนข้างหลังและคนที่รอคุณอยู่ หรือว่าคุณจะปล่อยเขาอยู่เพียงลำพัง หรือจะปล่อยเขาอยู่อย่างโดดเดี่ยวและเดียวดายในท้องเร่ ก็เหมือนเรือน้อยผ่ามรสุมไปคนเดียว หรือท่านจะปล่อยให้เขารอท่านอย่างไม่มีความหวัง กรุณาฟังให้จบ ก่อนที่จะตัดสินใจว่าคนอื่นหรือว่าเขาให้หันมามองตัวเองซะก่อนว่าท่านทำดีพอแล้วหรือยัง ที่จะให้คนอื่นมาอยู่เคียงข้างคุณ หรือว่าคุณจะหันไปมองคนข้างหลังเขาสักนิดก็คงจะดีมากกว่านี้ว่าเขาเป็นห่วงเป็นใยคุณขนาดไหน คุณอย่าคิดว่าคุณดีคนเดียว คนอื่นเขาก็มีสิ่งดีๆในตัวของเขานั้น แต่คุณมองไม่เห็นเอง จงจำไว้ว่าคุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวเลย คุณมีคนอยู่ข้างๆคุณเสมอ คุณจงจำไว้ หันมามองคนข้างหลังสักนิดนึง